สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ你好 Hello เอ๊ะ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ Hello 你好เดี๋ยวนะ อ่ามันไม่ขึ้นนะพี่ครับ กดแล้ว อ่า
สวัสดีครับ
มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นชัดไหมครับพี่ เอ้ย อ๋อ เว้ย พี่ผ่าตามาครับ
ใช่ใช่มันจะดูไม่ค่อยเท่ากันนิดนึง <laughs>
อุ้ยแล้วเจ็บไหมครับ
เริ่มเจ็บแล้วตอนนี้ยาชามันเริ่มหมดแล้ว
หาแล้ว
เออ
โอเคครับงั้นแค่นี้ดีกว่าครับพี่
<laughs>
โอ้ยทุกคนพี่อัพไปผ่ากุ้งยิงมาแล้ว
ครับผมในที่สุดผ่าสักที
เดี๋ยว
<coughs> โอ้ย
เขาทำยังไงอ่ะพี่แบบว่าใช้มีดกรีดเงี้ยครับ
เอ่อตอนผ่ามองไม่เห็นเพราะมันพลิกเปลือกตามาแต่ว่ารู้แค่หยอดยาชาแล้วก็ฉีดยาชา
อืม ฟังดูน่ากลัว
น่ากลัวอยู่ตอนนั้น แต่ว่าได้อยู่เพราะเป็นเพื่อน ผ่าให้
อืม
นี่อยู่ไหนเนี่ย
กำลัง มาฟิตเนส
เอา
เล่น
ไปใช้ Wi-Fi ฟิตเนสอีกปะเนี่ย
เนี่ยคิด อยู่เนี่ย
เออ
วันนี้ทั้งวันเลยออกไปข้างนอกไปทำนู่นทำนี่มาครับ
อ๋อ
ใช่
ครับผมวันนี้ ก็เป็น เขาเรียกว่า วันแรกที่เปิดขาย photobook ของเรา
ใช่
สองคนครับผม
เป็นวันแรก ดีใจอ่ะ
ดีใจ มากครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอันนี้พูดจริงๆขอบคุณมาก
ใช่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับมากครับ ขอบคุณมากเลยครับแบบนั่งดูเนาะ
ดีใจมากดีใจมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
เออ
เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับผมจะให้ดูตากุ้งยิงที่เพิ่งไปทำมานะครับ
อ่า
แผลอยู่ข้างในนะครับ น้ำตาไหลเป็นเลือดอยู่เลยนะครับ
เฮ้ยเป็นเรื่องเลยเหรอ
ว่าตอนแบบตอนทำไงแล้วมันแบบติดอยู่ที่ตาอะไรอย่างเงี้ยพอดี
อ๋อ
ครับ
อะไรเนี่ย อะไรอยากเห็นพี่อัพหนวดแมวอะไรอะไรเนี่ย
อ่านผิดอ่านผิดแล้วอ่านผิดแล้วเอาจริงๆ ครับผม
เออ
แปลสักนิดนึงก็
โอเค
You guys, today is the first day we started pre-ordering our first photo book, UpPoomBeside, and thank you very much, thank you very much, really, really from the bottom of our heart. Thank you very much for supporting us. It really means a lot to us, and yeah, I'm also grateful, and I don't know what to say, but thank you very much, you guys. Thank you for always supporting us very much. So actually today is the first day, right? But you guys can pre-order until 28 October. So you have like 2 more months to go. Keep supporting us, please. Thank you very much. ครับผม
มีเวลาอีกยาวๆครับผม
ครับผม ก็ถึง 28 ตุลานะครับ
ใช่
ยังเปิดอยู่
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมี อีเวนต์ fansign ด้วยนะครับผม
อื
ทั้งหมด 200 ท่านนะครับผมก็เมื่อวานทุกคนบอกแล้วว่า
ม
คนแรกคนสุดท้ายไม่เอา อยากได้มาจากดวงจริงๆ เดี๋ยวจะ random ให้ตามคำขอเลย
ไม่เอาแบบไม่ได้แบบเฮ้ยไม่เอานะไม่เอา ไม่เอาแบบตะโกน
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ ซึ่งคนแรกนั้นไม่ใช่ใครนะครับ
ก็
ก็คือคุณUpPoompatนั่นเอง
ไม่ผมไม่ใช่คนแรกครับ
คุณจัสติน
เพราะตอน9 โมง
นะครับ
ไม่ใช่ครับเพราะตอน9 โมงอ่ะผมรถติดอยู่ครับแล้วผมกำลังรีบอยู่ครับ
อ๋อ เฮ้ยก็ต้องเป็นภูมิละสิเนี่ย
ก็
ผมยังไม่ตื่นเลยครับ
ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง9 โมงอ่ะ
แต่วันนี้มีคนประกาศพรีเซนเตอร์คนใหม่อีกนะ
อุ้ยบ้าบอน่ะ ท่านี้เลยนะท่านี้เลยนะ
<laughs>
บ้าด่ะวันนี้ทั้งพรีเซนเตอร์ ทั้ง photobook พี่ชายผมจะเกินไปแล้วนะ
แล้วอะไร
ไม่ photobook ของเราสองคน
ถูกหวยอีก
เฮ้ยมีคนถูกหวย
บ้าจร
ถูกหวยิ
ให้ดู
งเหรอ
อีก
ให้ดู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 
46
เลขท้ายสอง
เฮ้ย
ตัว
ถูก เหรอ
เฮ้ย
ผมไม่ค่อยเล่นหวยอะเลย
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
อ๋อ
พี่ชายอีกคนหนึ่ง พี่ชายของผมอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่พี่จัสติน ไม่ใช่พี่เปิร์ดด้วยเหรอ
พี่จัดนั่นแหละพี่จัด
อ๋อ โอ้เรื่องหวยนี้ไม่ใช่แนวเลยอะ
ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ
เนอะ
เพราะพี่ซื้อมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรก็ยังไม่เคยได้ดีใจกับเขาสักที
กลัวจะซื้อ แบบว่า20-30ใบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีคนซื้อนะไม่น่ามีคนจะยอมซื้อแบบอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า มันน่าจะแบบ เป็นเรื่องที่แบบ เขาน่าจะไม่ทำกัน
วางเลยแล้วกัน
โอ้ย
มีคนโทรมีคนโทร
ต้องเรียก เสี่ยจัดหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ถูกเลขท้ายสองตัว cover หรือเปล่าที่ซื้อไว้
<laughs> พี่จะซื้อไปเท่าไหร่ครับ
พี่ตามันไปข้างหลังละ
อ๋อ
ประมาณ30พวกเนี้ย
ประมาณ30
30ใบเลยเหรอ โอ้โห
ครับ
โหดมาก
กำไร200อ่ะ
กำไร200ถ้า30ใบกำไร200
200
ดีใจครับดีใจมากๆทุกคนขอบคุณมากๆวันนี้ก็เลยอยากมาขอบคุณทุกคน
ใช่ครับ ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
มากี่โมงให้พี่สันติมากี่โมง
ก็ ขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนมาแล้วที่นี้นะครับขอบคุณจริงๆครับผม
ก็ ยังซื้อได้อยู่นะครับจนถึงวันที่28ตุลาคมนะครับผมไม่ใช่
ยาวๆครับ
ใช่วันที่28ตุลาคม
ใช่ <laughs> ถูกแล้วครับ
แล้วก็
อีกยาว
เบอร์ ก็ สามารถซื้อได้จนถึงวันที่28ตุลาคมแล้วก็วันที่28เราก็จะมาจับรางวัลกันนะครับผม
อยากให้ได้ถึงกี่เล่ม
ๆผมบอกแล้วไง ว่า800,000เล่ม
ภูมิซื้อเองนะลูก
เออหรือภูมิลองซื้อเองปะ
ไม่แน่ใจว่าอันนี้ photobook หรือจับสลากบอลโลก ตกใจปาก
โอ๊ย
ชิงโชคใต้ปากลูก
โอ๊ยช่วงนี้สิวขึ้นนะครับทำไงดีเนี่ย สงสัยต้องไปหาซื้อไอ้อะไรนะอะไรนะ
ฟูร่า MD นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับผม
สุดฤทธิ์ แล้วเวลาทาต้องทำท่าแบบนี้ป่ะครับ
เอ่อทำประมาณนี้ครับ
นั่นเลย
เขินอะไรอ่ะ
ฮะ
เขินอะไร
เขินพี่ชาย
นี่ผมว่าจะเอาฟูร่า MD มาทาตาก็ยิงต่อละ
พี่เปิ ด เอาแล้ว นี้มันต้องทายาทาอะไรป่ะครับ
มี
ตรงแบบแผล
ยากิน มียาทา และมียาหยอด มีครบ
โอ้โห
มีครบเลย
จริงๆจริงๆก็อยากจะบอกด้วยเหมือนกันนะว่าต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่
เยอะอะ
จริงๆ
สนับสนุนนะครับ
ครับผม
จะได้เท่าไหร่ แค่คุณสนับสนุนก็
แค่สนับสนุนก็ดีใจมากๆแล้วครับ
แต่ยิ่งเยอะเหมือนว่ายิ่งเยอะก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราไงอยู่แล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว
แค่นี้ก็ใช่ครับแค่นี้ก็แบบว่าขอบคุณมากๆแล้วครับดีใจมาก
ขอบคุณ ขอบคุณที่เราแฟนคลับมากๆครับ Thank you guys very much for the fans all around the world. Thank you very much for supporting us. It means a lot to us. Thank you very much. พี่ต้องอยู่ก่อน พี่ต้องมา เออพี่
ๆพี่ตอง
ต้องอยู่ก่อนต้องอยู่ก่อน
กองโคสะ
ใช่ ใช่ครับตาบวมมากครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่งไอ้นี้เสร็จ เพิ่งเจาะเสร็จ
ไปพักไหมพี่
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วเนี่ย
เออ เผื่อมันแบบว่าเสียพรุ่งนี้ทำงานไหมครับมันต้องถ่ายมีถ่ายปะ
ใช่ มีธุระนิดหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ใช้แน่นอน
แล้วก็ดีแล้วพักได้ ไม่ได้ถ่ายอ๋อ ไม่งั้น แบบว่า เสี่ยงเนอะถ้าเกิดว่าแบบเครื่องสำอางอะไรพวกนี้
ใช่ ก็ พักก่อนก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งคุณหมอทุกวันนะครับ
ไปก่อน
มีคนทักอยู่
ถ่ายไวๆครับ
แล้ว
พี่ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ย <coughs> ก็
ก็
ขอบคุณทุกคนมากครับ นี่ก็
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ตามออกเดี๋ยวผมก็จะต้องขอตัวแล้วล่ะครับเพราะว่ามันเริ่มปวดละเพราะว่ายาชาเริ่มหมด
ไปพักพี่ ไปพักกินยาด้วยนะครับกินยาจะได้แบบว่าหายไว
ยาชาเริ่มหมด ได้ครับน้องน้องภูมิก็จะได้ไป ใช้ Wi-Fi ที่ฟิตเนสสักทีนะครับ
โอ้ยวันนี้จะต้องเล่นจริงๆนะ ผมมาเพื่อเล่นเลย
รอ
แต่ถ้าคนเยอะก็ค่อยว่ากัน
โอเคโอเคสู้ๆครับสู้ๆ
โอเค ครับหายไปไวเช่นกันครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณทุก คนมากๆนะครับขอบคุณพี่น้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ก็ยังสามารถไป pre-order ได้อยู่นะครับจนถึงวันที่ 28 นะครับผม
ใช่ครับ
28 ตุลานะครับ 28 ตุลานะครับ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
Okay, you guys, thank you very much for supporting us always, and you guys can still pre-order the photo books until 28 October, and on the 28th October we'll be randomly picking all the lucky fans there. Thank you very much. เจอกันนะครับ
เจอกันนะครับพี่จัดพี่เฟิร์สพี่นุชสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
พี่ชั้นบน
มีพี่ชั้นบนด้วย พี่ชั้นบน พี่ไม้ชั้นบน
พี่ ไม้ชั้นบนฝากไปบอกถึงพี่ไม้ชั้นสี่
ครับ
สี่ครับ
ครับ
ครับผมเจอกันนะครับผม
เย้บ๊ายบายครับ
สวัส
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ